สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 6 มีนาคม 2564 ครับ ช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มาชมคลิปนี้นะครับ และท่านยังไม่เคยกดติดตาม ช่องโชคดีดอน YouTube เลยนะครับ ขอความกรุณาท่านได้กดติดตามด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ เราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านเห็นทุกที สาระดีๆ จะถูกส่งตรงถึงท่านถึงโทรศัพท์มือถือ เปิดดูได้ทาง YouTube ครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ วันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังครับ ขยายเวลาลงทะเบียนเราชนะอีกรอบแล้วนะครับ รายละเอียดครับเป็นอย่างไรครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ มีกลุ่มที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่นไม่มีโทรศัพท์แบบรูดหน้าจอได้ หรือเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะครับ บางคนก็มีเฉพาะโทรศัพท์มือกดนะครับ แบบกดหมายเลขแล้วก็โทรรับได้กับโทรออกเท่านั้นนะดูหนังฟังเพลง YouTube Facebook Line อะไรไม่ได้กลุ่มนี้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอะไรก็ว่ากันไป ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนมาจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 ก็คือเมื่อวานนี้ และหมดเวลาการลงทะเบียนเราชนะเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ต่อมาครับ ทางด้านรัฐมนตรีคลังหรือเปล่า ท่านมีนโยบายให้ขยายออกไปอีก ขยายเวลารับลงทะเบียนออกไปอีก เพราะท่านรู้ว่าตอนนี้ยังมีกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนอีกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ที่ธนาคารก็ยังมีอีกจำนวนมากอยู่ คนที่ยังไม่รู้ข่าว ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ยังไม่ได้ลงอีกอยู่จำนวนมาก ท่านก็จึงมีนโยบายสั่งการให้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนเราชนะออกไปอีกรอบนะ โดยรอบนี้ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังสามารถลงทะเบียนได้อีก ในระหว่างวันที่ 8 มีนาคมเป็นต้นไป ถึง 26 มีนาคม 2564 นะ สรุปว่ามีการขยายระยะเวลาเปิดลงทะเบียนออกไปอีก 1 รอบ โดยเริ่มลงทะเบียนรอบใหม่นี้ 8 มีนาคม 2564 ไปสิ้นสุดวันที่ 26 มีนาคม 2564 ใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนก็คือ 1. คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเราชนะมาก่อนเลย มีสิทธิ์ไปลงนะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการได้หมดเลยนะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน นะ ทีนี้ยังมีพิเศษอีกสำหรับกลุ่มที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทย หรือไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารธกส.ออมสิน อยู่บ้านอย่างเดียวไม่สามารถเดินทางไปได้เลยเนื่องมาจาก อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วสมควรได้รับการเยียวยานะแต่ว่ามันเดินทางไปไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ลงนี่กลุ่มนี้น่าสนใจ และนอกจากนั้นยังมีนอกจากจะติดเตียงแล้วด้วย ยัง ไม่มีบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดด้วยนี่ถ้าแบบนี้หนักเลย หนักยังไงครับมันลงทะเบียนไม่ได้ไง เพราะว่าการลงทะเบียนกลุ่มนี้เขาต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ใครเป็นบัตรประชาชนแบบเก่านี่ลงไม่ได้ นะครับ ทีนี้กลุ่มฟังนะครับฟังให้เป็นประโยชน์ที่สุดกลุ่มที่ไม่มีทั้งโทรศัพท์ ไม่มีทั้งบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย ยังไงก็ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้นี่แหละครับกลุ่มนี้พิเศษเลย ให้ญาติพี่น้องจดรายชื่อไปเลย ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อยู่ที่ไหนเอาว่ากันไปตำบลอำเภอ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านครับ หรือกำนันนะ หรือไปแจ้งที่หน่วยงานเทศบาลถ้าท่านเป็นที่อยู่ในเขตเทศบาลหรือไปแจ้งที่ อบต.ทำนองนี้นะครับแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาลอบต.ว่ากันไป แจ้งความประสงค์ขอลงทะเบียนเราชนะ และบอกรายละเอียดไปด้วยว่า ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด กลุ่มนี้ นะครับ จะได้รับการ ลงไป ทำการลงทะเบียนให้ถึงบ้านเลยซึ่งก่อนจะทำการลงทะเบียนให้นั้นจะมีเจ้าหน้าที่จากมหาดไทยนี่ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดให้ด้วยเรียกว่าไปทำสองอย่างพร้อมกันเลยหนึ่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงมหาดไทย จะ ลงไปดำเนินการถ่ายบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้ถึงบ้าน เมื่อถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดให้แล้ว เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยก็ทำการ ลงทะเบียน เราชนะให้อีกนะ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์ทีนี้ ก็ใช้เงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด ใช้เงินคล้ายๆกับเอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่กลุ่มที่ยังไม่เข้าถึงระบบการลงทะเบียนจะได้มีโอกาสอีก เอาครับ เขาเปิดให้ลงทะเบียนอีกได้ 8 มีนาคมถึง 26 มีนาคมอย่าลืมอย่าพลาดและบอกกันต่อๆไปเพื่อให้กลุ่มที่สมควรได้รับสิทธิ์ ได้รับการลงทะเบียนและได้เข้าถึงการช่วยเหลือ 7,000 ในครั้งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมผู้ฟังพอสมควรนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ นอกจากจะกดไลค์กดแชร์แล้วยังบอกเพื่อนบ้านใกล้เคียงบอกญาติพี่น้องใครที่ยังไม่ลงทะเบียนได้ดำเนินการลงทะเบียนไปแจ้งความประสงค์ลงทะเบียนกับเทศบาลอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านในกลุ่มที่เดินทางไปไม่ได้จริงๆและไม่มีบัตรสมาร์ทการ์ดนะ แจ้งนะส่วนคนมีบัตรสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วก็แจ้งเฉพาะว่าไปเดินทางไปไม่ได้เฉยๆเขาก็จะออกมาทำการลงทะเบียนให้นะครับ ส่วนกลุ่มคนที่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองต้องไปนะครับตัวนี้ นะครับต้องไปกลุ่มที่เขาจะมาลงให้ถึงบ้านเขาจะมาลงทะเบียนให้ถึงบ้านเฉพาะกลุ่มที่ไม่สามารถเดินทางไปได้จริงๆเพราะป่วยติดบ้านติดเตียงว่ากันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ